สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันทางช่องชีลองฟาร์มนะคะ จากจังหวัดชัยภูมิ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องชีลองฟาร์มขอให้ถูกหวยรวยๆค่ะ ค่ะวันนี้เรามาดูนะคะ เรามาคุยกันเรื่องแพะพ่อพันธุ์นะคะ พ่อพันธุ์นะคะบางคนก็บอกว่า พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะคะแล้วแต่ใครนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะคุมฝูงได้ตัวคุมตัวเมียได้กี่ตัวใช่ไหมคะ อันนี้ทางชีลองฟาร์มจะใช้คุม ประมาณ20ตัวนะคะ ต่อแม่พันธุ์ตัวผู้ตัวหนึ่งนะคะต่อแม่พันธุ์20ตัวนะคะ หรือบางคนก็บอกว่าใช้คุม25ตัวนะคะต่อพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง ก็แล้วแต่ใครจะใช้ตามความเหมาะสมนะคะเราต้องดูด้วยนะคะ อย่างชีลองฟาร์มตอนนี้นะคะเรามีพ่อพันธุ์อยู่3ตัวนะคะ3พ่อพันธุ์นะคะก็มีคิงมีนรงค์มีเจ้าไข่นะคะตอนนี้ นี่นะคะเราก็ แม่พันธุ์ของเราก็มีพอสมควรนะคะเราถึงแบบ นี่นะคะคิงกับนรงค์นะคะช่วงการเป็นสัดของแพะก็จะอยู่ที่ หลังจากที่ผสมไปแล้วนะคะเราก็นับไปอีกนะคะ18ถึง22วันนะคะ ถ้าเขาเป็นสัดอีกก็แสดงว่าผสมครั้งนั้นไม่ติดนะคะ เราก็รอครั้งต่อไปนะคะ จะมีการผสมอีกก็ประมาณ18ถึง22วันนะคะก็จะเป็นสัดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะแพะพ่อพันธุ์ของกับแม่พันธุ์ของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามีพ่อพันธุ์นะคะเขาก็จะดูแลเรื่องพวกนี้นะคะการผสมพันธุ์นะคะ หรือบางคนจะใช้ผสมเทียมก็แล้วแต่นะคะความเหมาะสมนะคะพิจารณาเอาแล้วก็แล้วกันนะคะ แต่ทางชีลองฟาร์มเราใช้พ่อพันธุ์ ตัวเป็นๆเลยนะคะ เพราะเราไม่มีเวลาที่จะมาดูแลอะไรมากมายนะคะคือปล่อยเขาจัดการฝูงเขาดูแลของเขาเองเลยนะคะมันก็จะสบายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่เราก็มาชมแพะนะคะ3ตัวก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีชนกันมั่งแต่คิงกับนรงค์เขาจะดีกันนะคะไม่ค่อยมีปัญหา นี่นะคะ วันนี้แม่พันธุ์ของเราเป็นสัตว์1ตัวนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องชีลองฟาร์ม